พี่ไม่ได้เปิดนะพุทธอภิวันก็เปิด ก็ทางเราก็ยินดีนะครับสำหรับผู้วิเศษหรือว่าคนที่ถูกกล่าวอ้างเป็นผู้วิเศษถ้าเกิดคุณไม่ใช่ผู้วิเศษคุณก็แค่ออกมาบอกว่าผมไม่เป็นผู้วิเศษนะฉันไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะคุณทำแบบนี้ด้วยเหตุผลอะไรบางคนเขาอาจจะบอกว่ายังไม่พร้อมหาข้อมูลเตรียมหลักฐานก็ไม่รู้หลักฐานอะไรแม่งนานมากเลยบางทีเราก็รอโอ้ขอโทษนะเอาตรงๆเลยอย่างเช่นเคสของคุณเจนยานทิพย์อย่างเงี้ยคือ สิ่งที่ทุกคนติดใจก็คือเรื่องราวของตัวทอง ที่ตอนณวันนี้คุณได้มีการเอาเอาเอาไปใส่ในเจดีย์หรือยังส่วนเรื่องของอาจารย์เชียงเรื่องของเงินที่หลายคนบอกว่าได้มีการบริจาคให้วัดนี้แต่สุดท้าย พอได้ยอดปิดแล้วทำไมถึงไม่ปิดจริงก็อย่างอย่างที่บอกก็อยากให้ทางฝั่งของอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยออกมาตอบข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีสื่อเขาก็ลงกันแล้วก็เลยอยากจะรู้ว่าในมุมข้อเท็จจริงของคุณเอเนี่ยคุณเออยากจะอยากจะพูดว่าอะไรมันเพราะอะไรเป็นยังไงก็ยังย้ำคำเดิมว่าออกที่อื่นก็ได้ก็ไม่ต้องถ้ากลัวโหนกลัวจะต้องมาออกโหนกระแสก็ไม่ต้องมาออกก็ไปที่อื่นก็ได้